สวัสดีทุกท่านนะครับผม นายแพทย์เกษมสุขยธาสมุทรนะครับจากโรงพยาบาลเลิศสินนะครับ ปี 2020 หรือปี 2563 คงเป็นปีที่ทุกคนจำขึ้นใจแน่ๆนะฮะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ หลายคนคงมี plan ทำหลายอย่างเอาไว้ ต้นปีมกราคมช่วงก้าวข้ามปี มีใครอยากไปเที่ยวมั่งมีใครวางแผนว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่ามีใครวางแผนว่าจะทำงานนู่นนี่นั่นมั่ง ตัวผมเองเนี่ย 2019 เป็นปีที่หนักพอสมควร หนักเพราะว่าโดนงานออกหน่วยค่อนข้างเยอะทั้งอาเซียนทั้งงานพระราชพิธีและงานอื่นค่อนข้างเยอะ ปี 2020 ก็เลยคิดว่าเป็นปีที่ ชิลๆสบายๆอยากจะทำหลายอย่างที่ไม่ได้มีเวลาทำ อยากจะพัฒนา TA Unit ในโรงพยาบาลอยากจะทำการซ้อมแผนอุบัติภัยหมู่ซึ่งไม่ได้ซ้อมมาประมาณ2ปีแล้ว แต่นั่นคือความฝันที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม พอเดือนกุมภาพันธ์ เป็นยังไงบ้าง <coughs> ทุกคนลองนึกดูว่า ตัวเองตอนนั้นคิดอะไรอยู่เดือนมกรา และกุมภาพันธ์มันเกิดอะไรขึ้น พอหลังกุมภาพันธ์ มีนาคม เราก็ได้ยินข่าวทั่วโลกว่ามันมีสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้น ช่วงมกราคมเนี่ย มันชิวๆอยู่เลย โคโรนาไวรัส 2019 เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันยังห่างไกล มันยังอยู่ในประเทศจีน ประเทศเราก็มีบ้างแต่เล็กน้อย ไม่ได้เป็นอะไรที่กระทบกระเทือนมาก แต่พอกุมภาพันธ์เฮ้ย เริ่มน่ากลัวแล้วมีเคสแรกในประเทศไทยที่มา พอมีนาคม เราก็เห็นว่า 2020 เนี่ยมันเหมือนในรูปนี้มันไม่ได้กดไลค์แต่มันกด ลง นะครับ จำขึ้นใจเลยวันนั้นนะครับ วันที่ 17 มีนาคม 2563 ไม่แน่ใจว่าท่านคงจำได้หรือเปล่าว่าตัวเองคิดยังไงกับสถานการณ์โควิด หรือว่าตัวเองทำอะไรอยู่ตอนนั้น วันนั้นออกจากบ้านลากกระเป๋าใบหนึ่ง ไปที่โรงพยาบาล มีแผนว่าตอนเช้าก็จะไปอยู่เวร ER สักครึ่งวัน พอ 11 โมงเตรียมเดินทางไปสนามบิน มุ่งหน้าไปจังหวัดเลยเพื่อที่จะไปร่วมสังเกตการคณะตรวจเยี่ยมของ TA Unit ก็อยู่ใน ER ปกติ พอสัก 10 โมง เฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแปลกๆว่ะ มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าทริปที่จะไป TA Unit ยกเลิกเนื่องจากสถานการณ์โควิด เอาแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็วันนั้นก็อยู่ ER ชิวๆสบายๆ แต่สักพักหนึ่ง ก็มีโทรศัพท์อีกสายหนึ่งมา <coughs> เฮ้ยเค อยู่ไหนวะตอนนี้ ให้ลองเดาดูว่าใครแต่ไม่เป็นไรนะฮะเฮ้ยเค อยู่ไหนตอนนี้ เฮ้ยมีงานด่วนวะ มึงมาเดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้เลย มาที่กลาโหมเฮ้ยรออยู่ไป ก็จากวันนั้นนะครับแทนที่จะได้ไปเลยก็กลายเป็นไปกลาโหมแทนครับกระทรวงกลาโหมเดี๋ยวจะบอกให้ว่า เป็นไงที่กลาโหม กลับไปดูวันที่17มีนาคม จะเห็นว่า สถานการณ์ทั่วโลก ก็เริ่มน่ากลัวแต่จีนพ้นขีดที่น่ากลัวไปแล้ว17มีนาคมจะเห็นว่าจีนเนี่ยคนไข้ลดลงจากมาตรการต่างๆของเขา ส่วนประเทศไทยเป็นยังไง เริ่มมีเคสมากขึ้นก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ10ราย5รายบ้างแต่ช่วงนั้นเนี่ยเพิ่มมา 20-30 รายแล้ว นะฮะก็เป็นสถานการณ์ที่เริ่มน่ากลัวมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของในพื้นที่กทมที่ศูนย์ประสานงานของราชวิถีได้รวบรวมเอาไว้นะฮะก็จะเห็นว่าสีเหลืองก็คือเป็นเคส PUI ส่วนสีแดงก็จะเป็นเคสที่เป็นโควิด positive นะครับ พอไปที่กลาโหมย้อนกลับไปตรงนั้น ก็ไปคุยกับท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็ให้ กระดาษแผ่นนี้มา ให้ทายดูว่าลายมือใครอันนี้นะฮะอันนี้เป็น concept ที่ผมได้มาวันนั้นภารกิจของผมง่ายๆเลย จัดการบริหารเตียง ให้คนโควิด คนที่เป็นโควิดทุกคน ที่อยู่ที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามต้องได้รับการส่งต่อเข้าไปสู่โรงพยาบาล ซึ่งบ้านเราก็คือการทำ hospital quarantine ที่เองนะครับ ฟังดูง่ายแต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ โดนคำสั่งให้ไปโรงพยาบาลราชวิถีไปศูนย์ประสานงานโรงพยาบาลราชวิถีหรือที่เรียกว่าศูนย์ refer ขอ background นิดหนึ่งว่าศูนย์ refer ของโรงพยาบาลราชวิถีปกติก็ทำภารกิจเรื่องของการ refer อยู่แล้วภารกิจเรื่องของ UCEP แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการรับเรื่องของโควิดจัดการบริหารเตียงนะฮะเวลามีโควิดขึ้นมา พอไปรายงานตัวปุ๊บเนี่ยก็ภารกิจอย่างที่ว่าก็เป็นการ ไปบริหารจัดการเตียงของโควิดโดยการเปิดเป็นศูนย์เฉพาะกิจขึ้น ในการตั้งศูนย์เฉพาะกิจ มันก็ต้องมีทั้งคนมีทั้งของมีทั้ง สถานที่และมีทั้งระบบนะครับ สำหรับสถานที่นะฮะเราก็ได้ความ อนุเคราะห์นะครับเป็นตึกอำนวยการนะครับเป็นตึก ที่ว่าตึกเก่าอ่ะนะครับก็มีห้องตรวจ OPD เก่านะฮะซึ่งเราก็ transform นะครับ ทางราชวิถี transform นะครับจากห้องเก่าตรงนี้ กลายเป็นห้อง ที่ดูดีขึ้นนะครับนะถึงจะเก่าแต่ว่าก็มีโต๊ะมีเครื่องมือทุกอย่างพร้อมนะครับ จากห้องที่ดูโทรมๆมีโต๊ะเรียงเตรียมจำหน่ายกับนะครับ ก็มีการปรับเป็นห้องประชุมที่ดูค่อนข้างจะสวยงาม บุคลากรที่เริ่มของศูนย์ปฏิบัติการ ไม่นับคนที่เสื้อเหลืองด้านขวานะครับนะ ก็จะมีแค่2คนนะครับตอนนั้นเล่นกันอยู่2คนในการ manage case COVID นะฮะ ต่อมาก็มีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าบุคลากรปกติเนี่ยหลายอย่างมันถูก shutdown ไป OPD ถูก shutdown นะฮะเขาก็มาร่วมปฏิบัติงานตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับไปเหลือ2คนแล้วเพราะว่างานต่างๆเริ่มเดินนะครับคนก็หายไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ คือเรื่องของ concept เรื่องของการวางแผนเรื่องของ system นะครับที่ได้วางเอาไว้นะฮะ อันนี้อ่านออกไหม ว่าเขาว่าไงนะฮะใครที่เรียนผบก.ผบส.น่าจะพอคุ้นเคยลายมือนี้นะครับนะแล้วก็อาจจะพอเข้าใจนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็น flow ของระบบการทำงานในเรื่องของการประสานงานส่งต่อผู้ป่วยนะครับอันนี้ขอเวลาคร่าวๆดูเรื่องของ flow การส่งต่อผู้ป่วยนะครับ อันแรกเลยไปดูกรอบสีฟ้านะครับที่เขียนว่าผู้ป่วยมารับบริการก็คือผู้ป่วยไปตรวจโควิดนะครับ พอผลตรวจถ้าผลตรวจ neg ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าผลตรวจ detect ขึ้นมาก็จะเป็นกรอบสีแดงที่ท่านเห็นนะครับ ข้อมูลนี้ในเขตกรุงเทพมหานครจะถูกส่งมาที่สปคมหรือสถาบันป้องกันโรค เขตเมืองป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองนะครับเป็นของครนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะส่งมาที่ศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจเพื่อจะให้การจัดหาเตียงนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเตียงค่อนข้างที่จะ tight ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับหรือว่าเตียงเนี่ยอาจจะยังมีไม่เพียงพอนะครับเราก็ต้องมีการสื่อสารไปผู้ป่วยเร็วๆโดยใช้วิธีการ SMS เมื่อได้เตียงปุ๊บนะครับเมื่อเรารู้ว่าโอเคโรงพยาบาลนี้รับแล้วเราก็ต้องมีการประสานไปที่ศูนย์เอราวัณอีกทีก็คือศูนย์ที่ดูแลเรื่องของรถพยาบาลสุดท้ายแล้วคนไข้ก็ได้รับการนำส่งจากบ้านหรือจากที่ไหนๆก็ตามเข้าสู่โรงพยาบาลนะครับ process นี้ดูค่อนข้างง่าย แต่ถ้าใครเคยทำงาน refer จะเห็นว่ามันใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร1เคสเวลาคุณหมอจะรับเคสหนึ่งก็ค่อนข้างใช้เวลาหรือว่าในเรื่องของการ refer การใช้รถพยาบาล ก็ ใช้เวลาเช่นกันนะครับเพราะว่ารถพยาบาลก็เป็นรถพยาบาลที่ปฏิบัติงานปกติทั่วไปเหมือนกัน วันที่ 19 มีนาคม 2563 ศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจกรมการแพทย์ณโรงพยาบาลราชวิถีก็ได้ทำการเปิดขึ้นนะครับ ก็ดูดีนะฮะนะมีป้ายที่ชัดเจนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็มีผู้ใหญ่หลายท่านก็ได้มาเยี่ยมนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตนะครับ ท่านก็ได้มา นั่งฟัง briefing กับท่านอธิบดีนะครับ แล้วก็มีท่านอนุทินท่านก็มานะครับ แต่ไม่ได้ช่วงแรก ๆนะครับ แล้วก็มีกระทั่งกับWHO นะครับ ดร. Daniel Curtis นะครับเป็นตัวแทน WHO ก็ได้มาดูศูนย์ปฏิบัติการ ที่จริงมาดูราชวิถีนั่นแหละ แต่ว่าท่านอาจารย์พจน์ก็บอก เอ้ยไหนๆมาราชวิถีแล้วก็มาดูศูนย์ปฏิบัติการเช่นกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดว่าเป็นหัวใจของการทำงานก็เป็นกระดาน อันนี้ หรือที่เราเรียกว่า situational board นะครับ มันดูค่อนข้างจะ low tech พอสมควรนะฮะนะแต่ว่าในความ low tech ของมันมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ มีท่านอดีตรัฐมนตรีปิยะสกลท่านก็เดินมาที่ศูนย์ แล้วก็ท่านก็บอกว่า เฮ้ยไอ้นี่ศูนย์ของกรุงเทพเหรอ ทำไมแบบว่า low tech ขนาดนี้ ปกติมันต้องมีแบบว่าจอ LCD แล้วก็นะดูไฮเทคนะฮะ แต่ว่า ยึดว่าเอาอะไรง่ายๆแล้วกันนะฮะนะถ้าเอาLCD มาตั้งเนี่ยก็คงแบบว่ายุ่งยากสมควรนะครับนะเราก็ยึดติดระบบนี้นะครับ situational board อันนี้ก็ทำให้เราเห็นสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับ อันนี้จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ด้านขวา นะครับของท่านที่เป็นกรอบสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ จำนวนผู้ป่วยในแต่ละที่ว่าตอนนั้นรับไปเท่าไหร่ นะครับเป็นทั้ง positive และ PUI นะครับ ส่วนด้านซ้ายคือเตียงชนิดต่างๆ เราจะมีเตียงหลายระดับตั้งแต่ cohort ward นะครับ ก็คือไปอยู่รวมกันนะครับ AIR เนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่แบบว่าเฮ้ยดูรุนแรงอาจจะต้องใส่ tube นะครับ แต่ละสถานที่มีศักยภาพไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้เคสหนึ่งมาปุ๊บ เราจะอ้าวคิวที่ 1 ไป เคสที่ 2 คิวที่ 2 ไป เคสที่ 3 โรงพยาบาลที่ 3 ไม่ใช่หมุนเวียนอย่างนี้ เพราะว่าแต่ละที่ มีศักยภาพไม่เหมือนกัน มีทรัพยากรไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องใช้คนในการบริหารนิดหนึ่งนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ ทุกอย่าง manual อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นระบบDMS COVID-19 เป็นแพลตฟอร์มของกรมการแพทย์นะครับ ที่ทำขึ้นนะครับ ไม่ใช่ของศูนย์นะ แต่ว่า เป็นของพี่รังสียาที่พูดเมื่อวานนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่เป็นในรูปแบบดิจิทัลที่แต่ละโรงพยาบาลของกรมเนี่ยสามารถที่จะ input เข้าไปได้นะครับนะ โดยจะมีทั้งเรื่องของจำนวนเคสผู้ป่วยนะครับ หรือว่าในกรณีที่เป็นเตียงผู้ป่วยว่ามีชนิดไหน มีเตียงเท่าไหร่ ว่างเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ศูนย์เปิดใหม่ๆ จะเห็นว่า peak ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ในประเทศไทย มีอยู่วันที่ 22 เนี่ยน่ากลัวมาก 188 เคส วันนั้นถ้าจะไม่ผิดมาที่ศูนย์เนี่ยเกือบประมาณ 35 เคส ซึ่งค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรนะครับนะ อันนี้ก็เป็นกราฟจะเห็นว่าสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 35 ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะครับผม แล้วก็อันนี้คือกระดานสถานการณ์ที่บอกว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีเคสเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยประมาณ 3 วันรวมกันจะเห็นว่า มันมีเคสที่แบบว่าบางครั้งต้องใช้เวลาประสานงานพอสมควรนะครับ ทุกอย่างดูง่ายนะครับผมแค่ว่าการประสานงาน แต่ว่าเราก็เจอกรณีที่ มี ความยุ่งยากนิดนึง ช่วงนั้นถามว่าทุกคนเครียดไหมในเรื่องของโควิด เราในฐานะบุคลากรเครียดแน่นอน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดยังไง ในฐานะที่เป็นคนธรรมดา เราก็เครียดว่า เฮ้ย ถ้าฉันติดแล้ว ฉันจะเป็นยังไง ทุกคนอยากที่จะเข้าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ใครที่ป่วย ใครที่ได้รับข้อมูลว่าตัวเองติดนะครับ มีกรณีหนึ่ง ที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ เป็นลุง ขับแท็กซี่ ไม่ได้เป็นเคสแรกของประเทศไทยนะฮะ เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ลุงขับแท็กซี่คนนี้เมื่อรู้ว่าตัวเองติดโควิด เมื่อที่บ้านรู้ว่าตัวเองติดโควิด เกิดอะไรขึ้น ที่บ้านไม่ให้เข้าบ้าน ที่บ้านไม่ให้เข้าบ้าน แล้วลุงทำไง ลุงก็ต้องขับรถเวียนไปทั่วกรุงเทพ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ ไม่ได้รุนแรงในเรื่องของ clinical แต่มีความเสี่ยงสูงที่จะ ทำให้เกิดการติดต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ตรงไปตรงมาที่ว่า Q1 เราจะเอาคนเข้าไปโรงพยาบาล1 Q2 เอาไปโรงพยาบาล 2 แต่เคสนี้มันกลายเป็นกรณีที่เราต้องเร่งด่วนที่เรารีบนำสู่โรงพยาบาล เป็นอันดับแรกๆนะครับ ก็เคสนี้ก็โชคดีที่มีที่หนึ่งที่ว่างเราก็รีบให้เขาขับรถไปขับรถแท็กซี่เขาเองเข้าสู่โรงพยาบาลนะครับ มันจะมีหลายเคสที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยพอช่วงหนึ่งพอประมาณ1 เดือน พอช่วงเมษากลางๆเดือนเนี่ยทุกอย่างดูนิ่งลง ดูดีพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของ State Quarantine ที่บอกว่ามีคนโวยวายจะไม่เข้ามานะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเคสในประเทศไทยเริ่มหายไปแล้ว เริ่มไม่มีแล้ว มันก็เกิดเคส Import ขึ้นมา เป็นที่มาของการตั้งสิ่งที่เรียกว่า State Quarantine นะครับ State Quarantine คนไข้เวลาจะกลับประเทศไทย ไม่ได้แค่ว่าอยากกลับก็กลับ มีเงินก็กลับ แต่คุณต้องมี2อย่าง อันแรกคือใบที่ตรวจรับรองว่าคุณไม่พบโควิด ซึ่งบางครั้งตรวจต่างประเทศ แต่บ้านเราก็กลับมาเจอก็มีเยอะนะฮะ อาจจะเป็นที่ปัญหาเรื่องของแลบ อันที่2ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า fit to fly fit to fly คือ แข็งแรงพอที่จะกลับมา แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็น fit to die นะฮะ เพราะว่ามันมีหลายกรณีที่แบบว่าค่อนข้างจะรุดแบบว่าเฮ้ย กลับมาได้ไงอ่ะแบบว่าคนท้องแบบว่าท้องแก่แล้วแบบหลุดขึ้นเครื่องบินมา มาเมืองไทย บอกว่า 34 วีคที่ไหนได้คลอดแบบว่าเด็ก full term นะฮะ ก็จะมีความแตกต่างอันนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการก็ต้องรับดูแลนะครับ จะเห็นว่า อันนี้เป็นเรื่องของ state quarantine ที่เราต้อง match กับโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพรวมนะฮะ อันนี้เป็นเขตกรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะ ไม่ได้รวมต่างจังหวัดนะครับ สีแดงคือเคสโควิด สีเหลืองคือเคสธรรมดา อันนี้คือภาพรวมยอดของการให้บริการทั้งหมดนะครับ แล้วก็สีเขียวคือโรคทางกาย ไม่ว่าจะเป็นการคลอด คนที่มีความดันสูง คนที่เป็น อะไรอะมะเร็งนะครับ จะเห็นว่ามันมีค่อนข้างเยอะในช่วงหลังนะครับ ซึ่งถ้าไปดูเขต 6 ชลบุรีเขาก็รับกรณีอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีตัวเลขเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภารกิจของเราจากช่วงแรกเนี่ยเป็นการดูเรื่องโควิดอย่างเดียวเรื่อง PUI อย่างเดียว ก็กลับไปต้องเพิ่มภารกิจในเรื่องของการดูคนไข้ที่ไม่ใช่โควิด แต่ว่าอยู่ใน state quarantine นะครับ มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะหลายอย่างนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ นะครับ อันนี้คือภาพที่การปฏิบัติการมาจนถึงวันที่ 12 นะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น ดูเหมือนทุกอย่างมันจะดู smooth นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ smooth จริง ๆนะครับ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราก็ทำความสำเร็จ ได้ระดับหนึ่ง ความสำเร็จในการบริหารจัดการศูนย์เฉพาะกิจหรือบริหารเตียงในกรุงเทพมหานคร มันเกิดขึ้นด้วยหลายประเด็น ประเด็นแรกประเด็นที่ 1 ใครเคยทำงานในกรุงเทพมหานคร จะรู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่ ซับซ้อนมาก ซับซ้อน ตัวชี้วัดเนี่ย ถ้าสำนักนิเทศน่าจะเก็บแบบว่าตัวชี้วัดทั่วประเทศเนี่ยเก็บได้หมดทั้ง 12 เขต แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น เขตที่เก็บยาก เพราะว่า stakeholder ค่อนข้างเยอะนะครับ การทำงานต่างๆเนี่ย เราต้องอาศัยความร่วมมือ ไม่ใช่ว่ากรมการแพทย์หรือสาธารณสุขจะใหญ่สุดในกรุงเทพมหานคร เราต้องอย่าลืมว่านอกจากกระทรวงสาธารณสุข นอกจากกรมการแพทย์ เรามีสำนักการแพทย์สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร เรามีโรงเรียนแพทย์หลายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนใหญ่ๆ หรือที่เรียกว่า U-Hosness ง่ายๆเรามีโรงพยาบาลในสังกัด กองทัพ นะครับสามเหล่าทัพบวกกับตำรวจ และที่สำคัญที่มีเยอะมากในกรุงเทพมหานครคือโรงพยาบาลเอกชน หน่วยต่างๆเหล่านี้เราต้องให้เขามีความร่วมมือกับเรา นะฮะในสถานการณ์โควิดเนี่ยกรมการแพทย์ทำได้ดีมาก คือเราสามารถเรียกประชุมโดยเรียก stakeholder ต่างๆ เหล่านี้มาร่วมประชุมกับเราได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือภาพที่เห็นนะครับ เป็นภาพการให้ผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาล การกระจาย distribution นะครับ ขอโทษทีตัวคีย์มันเล็กไปนิดนึงสีเขียวนี่คือโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข สีฟ้าจะเป็นโรงพยาบาลของเอกชนนะครับ อันนี้จะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยเอกชนก็ไม่ได้รับมากนะครับ แต่มาดูเดือนมีนาคมนะฮะจะเห็นว่า pie chart อันนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะทั้งกทมมาร่วมรับผู้ป่วย ทั้ง ทหารตำรวจมาร่วมรับผู้ป่วย ทั้งเอกชนมารับผู้ป่วยนะครับแล้วอันนี้เป็นเดือน เมษายนนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงเอกชนจะเห็นว่าเยอะมากสีแดงนะครับ อันนี้เนี่ยทำให้เรามีความส่วนร่วมกับเขานะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยในการจัดงานต่างๆ งานพระราชพิธีงานอาเซียนเนี่ยเราก็ได้ความร่วมมือนะครับ มาโควิด เราก็ได้รับความร่วมมือเช่นกันนะครับ มาประเด็นที่2นะครับ สิ่งที่ทำให้ความสำเร็จก็คือเรื่องของการ ทันต่อสถานการณ์ situation awareness เราบริหารความเสี่ยงนะฮะโดยข้อมูลต่างๆนะอันนี้เป็นข้อมูลที่บางคนคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปส่งหน่วยไปสนามบินเราจะรู้ทำไมนะครับ เราจะรู้ทำไมว่า flight ลงเมื่อไหร่ เราจะรู้ทำไมว่าแต่ละประเทศมีความเสี่ยงเท่าไหร่ แต่ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เราวางแผนได้นะครับ เรารู้ว่าบางประเทศมีความเสี่ยงสูง มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นอียิปต์นะครับ19 คน นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนี้ทำให้เราวางแผนซึ่งประกอบกับข้อมูลเตียงที่เรามีอยู่นะฮะเราก็สามารถวางได้ว่าเฮ้ย flight นี้มันจะลง โรงพยาบาลนี้อีก 5 วันคนไข้จะ discharge เราก็สามารถ match ทุกอย่างให้มันเหมาะสมได้นะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้สำเร็จคือ การเปลี่ยนแปลง การตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลง เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลง บางครั้งมันไม่ดี บางครั้งมันดีโควิดทำให้เราเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ตัวเราเองเราเปลี่ยนแปลงไหม physical distancing การใส่หน้ากากเราเปลี่ยนแปลง การบริการทางการแพทย์เราเปลี่ยนแปลงโดยมีรูปแบบของการทำ new normal นะครับ หรือว่าหลายอย่างเนี่ย บางที่ไม่เคยรับโควิดเลย ก็สามารถรับได้ บางที่ไม่มี AIR โควิดทำให้เกิด AIR ได้นะครับผม เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงก็ยังไงก็ต้องเริ่มจากตัวเราแล้วก็ขยายไปวงกว้างนะครับ อ๋อจบใกล้จะจบแล้วฮะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าบางครั้งถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ดีได้นะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ยาก ในช่วงแรกนะครับแต่ว่า พอหลังจากเราผ่านจุดที่ยากไปแล้วผ่านจุดที่พีคไปแล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายลงนะครับแล้วก็ขออนุญาตจบการบรรยายด้วยพระบรมราโชวาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับคนเราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเผชิญปัญหาต่างๆในชีวิตแต่การเตรียมตัวนั้นก็ต้องมีความรู้ประกอบด้วยมีการฝึกนิสัยใจคอของตนให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ด้วยสิ่งที่สำคัญในการฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตคือต้องรู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวกำลังทำอะไรรู้ว่าตัวต้องการอะไรขอบคุณครับ